ต๋อนนี้ป้อนข้าวเจ๊าตายายนะเจ้า เป๋นเช้าวันใหม่นะเจ้า เจ๊าวันใหม่ของวันตี้ 24 ตุลาคม 2567 นะเจ้า ตาจ๋อนออกโรงพยาบาลมาใหม่ๆ นะเจ้า ก็ได้ฟื้นตั๋ว กิ๋นข้าวกับข้าวต้มโจ๊กนะเจ้า โจ๊กใส่ป๋าใส่ไข่นะเจ้า ยายแก้วกิ๋นต้มป๋ากับแก๋งบอนนะเจ้า ผ่อไปเรื่อยๆ นะเจ้า กิ๋นข้าวต้มใส่ป๋าใส่ไข่สองแก่นนะเจ้า หื้อตาจ๋อนกิ๋นป๋านิลนะเจ้า แม่ทักทายแล้วแม่ แม่ยกมือไป ขอยกมือ ยกมือ ยกมือ เออ ตาจ๋อนสักว่าแม่ยกมือ แม่ยกมือ ทักทายชาวโลก ทักทายทุกๆ คนนะเจ้า วันนี้ไทยแลนด์นะคะ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะเจ้า ป้อนข้าวตาจ๋อนนะเจ้า มีน้ำ ป้อนน้ำสลับกับข้าวนะเจ้า ตาจ๋อนกับยายแก้วอายุเต้ากั๋นนะเจ้า อายุ 93 ปี๋นะเจ้า ตาจ๋อนนอนบ้านยายจิน ยายแก้วนอนบ้านยายจินตวยกั๋นหมดเลย ในห้องเดียวกั๋น บ่สบายมา 13 วัน ออกโรงพยาบาลมาได้ 2 วันละเจ้า ยังบอก ดีกะ เอานี่ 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 โจ๊ก เฮาก็ได้ตั้งกล้องวงจรปิดไว้นะเจ้า ไว้ผ่อ เป๋นชีวิตประจ๋ำวันนะเจ้า ตี้ตายายจะต้องมานั่งมุมนี่ ยายจินก็นั่งป้อนข้าวเสร็จก็เอายาหื้อทั้งสองท่านได้กิ๋นนะเจ้า ยายแก้วกิ๋นข้าวอิ่มแล้ว ต๋ามด้วยเมี่ยงหนึ่งอม ตาจ๋อนต้องกิ๋นมะม่วงต่อ ปอกมะม่วงก่อน นะ เดี๋ยวนี้ลูกสาวคนโต นายบินหน้ามานี่ ทักทายชาวโลก อ่ะ ป้อ มาเยี่ยมทักทายตาจ๋อน เดี๋ยวมากิ๋นข้าว
กั๋นตุ้ย
มาหาตาจ๋อน ยายแก้วไปเข้าห้องน้ำปู้น เอ้ย เขาเรียกว่าแก้วหลอดฟ้า กิ๋นเรียบร้อยแล้ว
เข้ากั๋น
ยายจินจะปาผ่อรอบๆ บ้าน บรรยากาศบ้านๆ ของบ้านยายจินนะเจ้า พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะคะ ยายจินจะผสมภาษาไทยภาษาเมียงไปด้วยกันนะคะ เป็นคลิปบ้านๆ นะคะ อันนี้ก็สภาพทั่วไปนะคะ ยายจิน นี่ส่องให้ดูนะคะ บริเวณบ้านยายจินนะคะ ออกแล้งฮะ ออกแล้ง พ้นฝนยายจินก็จะทาสีบ้านนะคะ คลิปนี้ยายจินก็มาอัปเดตบรรยากาศบ้านๆ ของยายจินนะคะ อันนี้สวนหย่อมของยายจินนะคะ สวนหย่อมของยายจินนะคะ โอ้ย แดดสะท้อนแสง เดี๋ยวยายจินกลับมุมให้ดูก่อนนะคะ สวนหย่อมของยายจินนะคะ เนี่ย สวนหย่อมของยายจินนะคะ หลังคาสีแดงๆ เป็นบ้านของยายจินนะคะ อันนี้บ้านตากับยายนะคะ เดี๋ยวยายจินจะทำสีใหม่นะคะ อันนี้ที่เย็บผ้าของยายจินนะคะ อันนี้ก็สวนหย่อมเล็กๆ นะคะ จัดให้มันได้บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เลี้ยงตายายไปก็เอามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ ยายจินไม่เปิดหน้านะคะ วันนี้ยายจินยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ยายจินมัวแต่ดูแลคนแก่นะคะ ก็จะมีตากผ้านะคะ แดดดียายจินเลยมาตากตรงนี้นะคะ บ้านยายจินนะคะ เดี๋ยวยายจินพาไปชมถนน อันนี้ยายจินทำสี ทำรั้วใหม่นะคะ ยายจินทำรั้วนะคะ ปูกระเบื้องนะคะสีส้มกับสีออกเทาดำนะคะ เนี่ยนะคะ ยายจินปูกระเบื้องนะคะ อันนี้บริเวณหน้าร้านผ้าม่านยายจินนะคะ ผ้าโชว์ไม่ค่อยสวยหรอกยายจินเน้นงาน ข้างในนะคะยายจินเน้นงานนะคะ มันเป็นฝุ่น ยายจินจะให้ดูรั้วที่ยายจินออกแบบมาใหม่นะคะ เล่นกระเบื้องลายโมเดิร์นนะคะ เดี๋ยวยายจินจะว่างๆยายจินจะทาสีเสามันใหม่นะคะยายเสายายจินไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ เนี่ยออกเทากับสีส้มๆนะคะ ข้างบนนะคะ ยายจินถ่ายมันแสงมัน ต้องตานะคะ บุด้วยหินกาบนะคะ อันนี้บริเวณรอบๆนะคะหน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาบ้านยายจินอยู่ตรงนี้นะคะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ยายจินก็ถ่ายย้อนแสงยายจินก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือรั้วนะคะ เหลือทาสีเสามานะคะยายจินปูกระเบื้องไปแล้วนะคะ เนี่ยส่องให้ดูนะคะกระเบื้อง สีเทาเป็นตาราง นี่นะคะ เดี๋ยวยายจินจะทาสีเหล็กรั้วด้วยนะคะหน้าต่างรั้วนะคะ สามีแห่งชาติไพศาลทักทายชาวโลกหน่อยยกมือขึ้นไพศาล หันหน้ามาค่ะ โอ้ยายไพศาลรีบไปเอาของนะคะล้างรถให้ลูกสาวนะคะ ยายจินปูกระเบื้องตรงนี้ใหม่นะคะ ปูกระเบื้องนะคะ ตรงรั้วนนยายจินกระปูนะคะ นี่ เวลาถอยรถมันจะได้เห็นชัดๆนะคะ ยายจินออกแบบเองนะคะ ออกเทายายจินมีกระเบื้องออกเทาๆเป็น ไพศาลทักทายชาวโลกยูฮูไพศาลนะคะ สามียายจินเองนะคะนี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์ลูกสาวโดนชนเละตุ้มเป๊ะ เอาไปซ่อมหมดเยอะเลยนะคะ นี่รถลูกสาวนะคะ เอาไปอยู่โรงพยาบาลมา12-13 วัน เลอะเทอะก็เลยล้างนะคะ นี่ยายจินปูกระเบื้องใหม่เลยนะคะ อันนี้สวนหย่อมของยายจินนะคะ ไม่ได้ดูแลหลาย เป็นเดือนละมั้งนะคะยายจินไม่ได้ดูแลกันนะคะยุ่งตายายไม่สบายนะคะ ไปนอนโรงพยาบาลน่าน อยู่ในห้อง ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มาอยู่อายุรกรรมหนักนะคะที่โรงพยาบาลน่านนะคะตอนนี้หายละ อันนี้เป็น สวนหย่อมนะคะที่บ้านยายจินเองนะคะ มีปาล์มแชมเปญ มีต้นสนนะคะ มีพญาไร้ใบนะคะ เอาไว้ชมร่มรื่นตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาไปชมปูกระเบื้องใหม่นะคะ ที่ยายจินชอบโทนสีนี้กระเบื้อง เนี่ยยายจินปูกระเบื้องสีนี้ มันทำความสะอาดง่ายนะคะ ให้ชมต้นไม้สวยๆของยายจินยายจินชอบต้นนี้นะคะ แล้วก็มีพญาไร้ใบนะคะ โอ้ยมันสูงนะคะพญาไร้ใบ เอ้ยยายจินปูกระเบื้องนะคะ ให้ดูนะคะ ขอโทษนะคะ เจอรองเท้านะคะยายจินขอโทษด้วยนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ยังไม่เข้าที่นะคะ เดี๋ยวยายจินจะอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สวนหย่อมตัดให้สวยนะที่จริงตรงนี้เป็นซุ้มพวงแสดนะคะ เสาตายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปูทำใหม่นะคะ อันนี้กระเบื้องที่ยายจินปูนะคะ แสงมันจ้านะคะยายจินก็ไม่ค่อยเห็นหรอก อันนี้เป็นมุมเล็กๆ เอาไว้ ดันรถเข็นตาจรนะคะ ตาจรยายแก้วมานอนกับยายจินตรงนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่า ต้องช่วยกันดูแลหลายๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ตรงมุมนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูที่ช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ เป็นคลิปบ้านๆนะคะ เป็นการดูแลผู้สูงอายุคลิปบ้านๆทำหลายๆเรื่องนะคะ ยายจินไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะคะทำจิปาถะในชีวิตประจำวันของยายจินนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ายายจินก็ทำเป็นสองภาษาภาษาเมืองกับภาษาไทยนะคะ แล้วแต่นะคะ บางทีมันก็ปะไปเองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ การคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายจินนะคะ ฝาก ช่องเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ